สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับข่าวสารของอีเวนต์ใหญ่กลางเดือนครับ Treasure Map ครับได้มาเลยครับ แล้วก็กาชาใหม่กลางเดือนเนาะได้มานะครับ อ่าอีเวนต์ของ Treasure Map ก็เป็นอีเวนต์ของการเก็บอ่าพวกของอัพบท Limit Break มีพงมีเพชรแจก แล้วก็ตัวฟรีแจกเนาะแล้วก็กลางเดือนนี้ก็ยังจะมีแจก กะโหลกของนิกาหกดาวบวกอีกหนึ่งอันด้วยนะครับ ก็เราจะไปเริ่มกันจากกาชานะครับ กาชาของ Treasure แบบกลางเดือนนะครับ ก็จะมาในวันที่อ่าเก้านะครับ สิบโมงเช้าจบในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สามทุ่มนะ มา เก้า จบ สิบเจ็ด สามทุ่มนะครับ ก็กาชาใหม่ครับของรอบนี้ครับก็จะมีตัวใหม่มา สาม ตัวนะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้คือ ห้า ดาวของกาชา Treasure Map นะครับ รอบนี้ไม่มี หก ดาวใหม่นะ ก็ได้แก่โซโลซันจินะครับ แล้วก็ไลโซนะครับ ซึ่งโซโลซันจิช่วงนี้มาบ่อยแบบบ่อยโคตรๆเลยครับ แล้วก็เป็นร่างของ ห้า ดาวเกือบทั้งนั้นเลยนะ เอ่อถ้าหากคุณเปิดได้ตัวใหม่ครับโซโลซันจิไลโซเนี่ยก็จะมาแบบเวลเต็ม max มาตาเต็ม max อาบิลองเต็ม max นะครับ ตัวใหม่ครับก็ซันจิครับผมขอพูดก่อนนะ ซันจิเนี่ยเป็นตัวละครที่ ห้า ดาวสีเหลืองเนี่ยเยอะแบบ ไม่รู้จะเยอะไปไหน <laughs> มาดูกันครับ อ่าโซโลเหลืองเนี่ยโอเคมันก็พอมีนะก็มีทั้งตัวฟรีทั้งตัวของกาชาอ่ะเหลืองพอมีแต่ซันจินี่แหละ ซันจิครับ ช่วยเปลี่ยนสีหน่อยเหอะซันจิสีเหลืองดูครับ หลังๆมาเนี่ยห้าดาวซันจิเหลืองอ่ะออกมาโคตรเยอะครับมันแบบ แล้วก็อ่า number ใกล้เคียงกันนะ สามพันสอง สามพันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยคือ number มันใกล้เคียงกันนะแทบเรียกว่าอ่าซันจิเหลืองเนี่ยออกมาเกือบทุกเดือนนะครับที่ผ่านมานะ แล้วก็เดือนนี้กลางเดือนนี้ ซันจิเหลืองก็มาอีกแล้วครับ และก็แถมสีเหลืองชุดเดิมคือชุดแดงเนี่ยแม่งเยอะเหลือเกิน เรื่องมาจากโซโลนะครับโซโลสีเหลืองนะครับห้าดาวของกาชา Treasure Map อ่าคำว่าห้าดาวของกาชา Treasure Map ก็คือ สามารถออกได้เฉพาะจากกาชา Treasure Map เท่านั้น กาชาทั่วไปตั๋วฟรีไม่มีออกนะครับ โซโลครับไม้ตายก็คืออ่าทำ damage สีเหลืองเจ็ดสิบเท่า ใส่หนึ่งตัวล้างเกราะสีฟ้าสาม turn ช็อตหก turn ลดเวลาของไม้ตายแถวขวามือสอง turn เปลี่ยนแก้วแถวขวามือเป็นแก้วตรงสีทั้งหมดนะครับแล้วก็ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ สองจุดห้า เท่าถึง ยี่สิบ เท่า สาม turn นะครับ อืม ไม้ตายก็ถือว่าโอเคนะล้าง buff เกราะสามช็อตหกแล้วก็มีการ buff เพิ่มค่า chain เอ้ยล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้นะครับ ส่วน support ก็คือ sup ให้กับลูฟี่แล้วก็ซันจินะครับ จะออกมาเมื่อใช้ไม้ตายในการเปลี่ยนแก้วนะครับก็จะออกมา buff ทำให้แก้วสีเหลืองสีม่วง อ่าเป็นแก้วตรงสีนะครับสอง turn ล้างช็อตได้หนึ่ง turn นะครับโอเค support ดี ไม้ตายก็โอเคใช้งานได้นะครับ แล้วก็ซันจิครับซันจิเป็นสีเหลือง อีกแล้ว ท่าเดิมๆสีเดิมๆชุดก็สีเดิมๆนะครับ ซันจิไม้ตายก็คือทำ damage สีเหลืองเจ็ดสิบเท่าใส่หนึ่งตัว ล้างเกราะสีฟ้าสาม turn ล้างโซ่ หก turn นะครับแล้วก็ลดเวลาไม้ตายของแถวซ้ายมือสอง turn เปลี่ยนแก้วแถวซ้ายมือเป็นแก้วตรงสีทั้งหมด แล้วก็จะ buff เพิ่มค่า chain บวก หนึ่งจุดสอง สาม turn นะครับก็โซโลซันจิมันคือ combo กันเนาะ โซโลอ่าลดเวลาไม้ตายแถวขวาเปลี่ยนแก้วแถวขวา ซันจิลดแถวซ้ายเปลี่ยนแก้วแถวซ้ายเนาะแล้วก็อ่าโซโลล้างเกราะสีฟ้าสามซันจิล้างสามสองตัวรวมกันล้างหก turn เนาะมันเกิดมาใช้งาน combo กันพร้อมกันนะครับในการเล่นนะ support ของซันจิก็คือจะ sup ให้กับโซโลแล้วก็ลูฟี่นะครับ จะออกมาเมื่อใช้ไม้ตายในการเปลี่ยนแก้วออกมา buff ทำให้แก้วเนื้อ ที เอ็น ดี เป็นแก้วตรงสีสอง turn ล้างโซ่หนึ่ง turn นะครับ อ่าผมมองว่านะครับถ้าหากคุณได้มาแค่ตัวเดียวอะ โซโลหนึ่งตัวหรือซันจิหนึ่งตัวก็ตามการจะไปเล่นทำ combo เนี่ยมันเล่นยากนะ ถ้าหากได้มาคู่กันโอเคมันเข้าขากันเลยเล่น combo กันง่ายเนาะ เขาออกแบบมาให้ควรมีทั้งคู่ในทีมนะครับในการเล่นอีเวนต์ของอาร์ Treasure Map นะควรจะมีทั้งคู่เนาะมันถึงจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ มีตัวเดียวมันเล่นยากนะเพราะอ่าโซโลล้างสาม ซันจิล้างสามคือมันน้อยอ่ะสาม turn มันน้อยนะถ้ามีสองตัวเนี่ยคือมันล้างหก turn ไงมันเลยดูอ่าครบถ้วนนะครับ คือต้องเปิดให้ได้สองตัวใช่ไหม <laughs> ลุงเหมือนแกบังคับอะ เปิดซะให้ได้คู่กันซะถ้าหากเปิดตัวเดียวเองเล่นยากนะประมาณนี้เลย แล้วก็ไลโซครับไลโซไม้ตายก็คืออ่าเพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมดสอง turn ล้างเผาไหม้หก turn buff ทำให้กันเผาไหม้ ได้สอง turn นะครับคือจะเป็นการ buff หกเหลี่ยม เราจะไม่โดนเผาไหม้เลยสอง turn นะครับ แล้วก็อาสีม่วงสีเหลืองจะ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วให้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าสาม turn buff damage ตอนจบ turn สีม่วงสองร้อยเท่า สาม turn นะครับ อืมมันดูธรรมดาฮะ ดูธรรมดานะแต่น่าจะเป็นตัวละครหลักแหละในการผ่านด่านอีเวนต์ของกลางเดือนนะครับ support ก็คือ support ให้กับโมโมสุเกะนะครับจะออกมาเมื่อ ใช้ไม้ตายอ่าออกมาเมื่อกลุ่มสามครับ จะออกมาเมื่อเจอศัตรูกลุ่มสามนะออกมาลดไม้ตายของตัวละคร support อยู่หนึ่ง turn ล้างเผาไหม้สาม turn buff โจมตี เอฟเฟกต์แก้ว หนึ่งจุดห้า เท่าให้หนึ่ง turn นะครับ ไลโซครับก็รู้สึกว่าตัวละครของ Treasure Map เดือนนี้มัน ดูไม่ค่อยว้าวเลยแฮะเหมือนกับเขาเอาไปลงกับเอ่อ Treasure Map เอ้ยกับตัวละครของ Limited กันหมดแล้วอะไอ้ช้างไอ้นิกาทั้งคิดลอบิ๊กมัมอะไรอย่างเงี้ยคือความความว้าวอ่ะมันตกไปอยู่ที่ Limited หมดแล้วห้าดาวใหม่ก็เลยดูมันก็เฉยๆนะผมไม่ได้ว้าวกับมันเลยนะ คือเดือนก่อนๆเนี่ยอาถึงเป็นห้าดาวมันก็ยังดูว้าวกว่านะในการล้าง buff แต่เดือนนี้มันรู้สึกว่า มันต้องมีสองตัวกับอีกตัวหนึ่งมันก็ดูธรรมดา <laughs> ซึ่งกาชานะครับจะมาในวันที่อ่าตู้หนึ่งมาวันที่เก้าตู้สองมาวันที่สิบตู้สามมาวันที่สิบเอ็ดจบพร้อมกันสิบเจ็ด สามทุ่มนะครับ กาชานี้ก็เปิดครั้งแรกสามสิบเพชรนะครับเปิดครั้งที่ อ่าสาม เจ็ด สิบ สิบห้า ยี่สิบจะได้ตัวใหม่แน่นอนหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น ซันจิโซโลหรือไลโซสักหนึ่งตัวแบบสุ่มนะครับครั้งที่สามนะครับเจ็ด สิบ สิบห้า ยี่สิบนะแล้วก็ครั้งที่ห้าได้ใบแดงหนึ่งใบแน่นอนนะครับ โซตัวละครนะครับในกาชานะครับก็จะแบ่งออกเป็นหกดาวของ Treasure Map แถวบนหกดาวธรรมดาแถวล่างนะครับ ตู้หนึ่งครับหกดาวของ Treasure Map ก็จะมีนามิคู่นกต่ายนะครับ หนวดดำนะครับของ Treasure Map ซันจิบลูสูทหกดาวธรรมดาก็จะมีอิโชกลุ่มเจ้าหญิงแฟรงกี้คู่โบอาลูฟี่สแตมปีโรบินจางฟูจิโทระนะครับ ตู้สอง หกดาวของ Treasure Map ก็จะมีบอนนี่สีเหลืองคิคุอิโช น้องต่ายวันด้าหกดาวธรรมดาก็จะมีเป็นโรบินจางโคอาล่านะครับ หน่วยขาว วี เอส หนวดดำโฮคินนะครับสีเหลือง เซงโงคุใหม่นะครับ ชอปเปอร์คุงสีเหลืองซันจิเหลืองชิลาเดี่ยวสีเหลืองนะครับ เหลืองทั้งนั้นเลย ตู้สามนะครับก็จะมีจินเบนะครับของ Treasure Map ฮินาจังกับมิสเตอร์ทูนะครับ อ่าหกดาวธรรมดาก็จะมีเป็นมาเรียอุติแชงคู่บากี้นะครับคิลเลอร์ลอโกลซอน หนวดดำเก่านะครับโซโลม่วงเก่ามีฮอกม่วงเก่านะครับ ถามว่าจะจะเปิดกาชาเปิดตู้ไหนดีล่ะ อืมมันเลือกยากแฮะเพราะ อืมถ้าหากจะเปิดจริงๆนะผมแนะนำว่าให้ดูจาก หกดาวของ Treasure Map เพราะหกดาวของ Treasure Map เนี่ยมันจะออกได้เฉพาะจากกาชา Treasure Map เท่านั้นเพราะงั้นเราก็มุ่งหาแต่หกดาวของ Treasure Map นะ ถ้าหากจะมองหกดาวของ Treasure Map ผมคิดว่าตู้สามครับ ตู้สามดูแจ่มนะทั้งจินเบทั้งฮินะทั้งมิสเตอร์ทูดูแจ่มมากๆนะครับตู้สามอันดับหนึ่ง แล้วก็ ตู้สองอันดับสองตู้หนึ่งอันดับสาม ตู้หนึ่งที่อยู่อันดับสามก็เพราะซันจิบลูสูท ซันจิบลูสูทมันไม่ได้เก่งไงนะมันเลยรู้สึกว่าฉากเปิดมาตู้หนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าตัวดีสองตัวคือนามิน้องต่ายแล้วก็หนวดดำแต่ตัวแย่หนึ่งตัวไง มันเลยมีโอกาสออกตัวแย่ด้วยแต่พอเป็นตู้สองตู้สามมันคือตัวดีทั้งหมดนะครับ แนะนำประมาณนี้เนาะ แล้วกาชานี้ต้องเปิดหรือควรเปิดหรือเปล่า กาชานี้คือกาชาของ Event Treasure Map เหตุผลที่เปิดก็คือจะเปิดเพื่อหาตัวละคร เอาไปลงอีเวนต์ของ Treasure Map ได้ง่ายมากขึ้น คูณแต้มของอีเวนต์ได้ง่ายได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ได้ทำอันดับได้ดีมากขึ้นเนาะ เปิดเพื่อเอาไปลงอีเวนต์ของ Treasure Map นะ ถ้าหากคุณจะเปิดหาหกดาวเก่งๆแนะนำว่าเปิดกาชานิกะดีกว่า อันดับหนึ่งกาชาตอนนี้คือกาชาของนิกะนะครับ ถ้าหากคุณยังไม่มีนิกะเปิดนิกะก่อนถ้าหากคุณมีนิกะแล้วไปเปิดกาชาของเจ้าลอคิดแล้วก็บิ๊กมัมกันต่อนะครับแนะนำประมาณนะ กาชาของ Treasure Map เนี่ยเปิดเพื่ออีเวนต์ของ Treasure Map นะถ้าหากผู้เล่นใหม่ไปเปิดกาชาของนิกะหรือคิดลอหรือบิ๊กมัมดีกว่านะครับดีกว่านะ ส่วนอีเวนต์ของ Treasure Map ครับของเดือนนะครับก็จะมาในวันที่ สิบสาม บ่ายสี่โมงจบในวันที่ สิบเจ็ด สามทุ่มนะครับ ซึ่งเดือนนี้ครับก็จะมีแจกเป็น Jack King Queen นะครับห้าดาวของ Treasure Map ตัวฟรีของเดือนนะครับ ก็ตัวละครสีแดงรูปแบบของ super class และก็ super team เนาะ แจ่มมากครับเป็นตัวฟรีที่มีทั้งคลาสและมีทั้งทีมเนาะ แจ่มมากๆครับ กัปตันก็คือสีแดงหน้ากากกล้ามโจมตี สี่จุดสองห้า เท่าเลือด หนึ่งจุดสอง เท่าแก้วเขียวแก้วฟ้าเป็นแก้วตรงสีของทีม ถ้าหากนะครับมีการ buff โจมตีหรือ buff เอฟเฟกต์แก้วขึ้นมา ไม้ตายของแจ็คคิงควีนจะทำงานเองใน turn ต่อไปนะครับซึ่ง อา เอฟเฟกต์นี้จะทำงานแค่หนึ่งครั้งต่อการลงด่านนะครับ ไม้ตายก็คือสามารถล้างใบกัปตันห้า turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดกลายเป็นแก้ว ที เอ็น ดี ซึ่งการเปลี่ยนแก้วนี้นั้นมันทำการเปลี่ยนแก้วแบบทะลุเอ่อพวกแก้ววาโนะหรือแก้วรุ้งด้วย ปกตินั้นแก้วรุ้งหรือแก้ววาโนะนั้นจะไม่สามารถโดนเปลี่ยนได้ แต่ skill ของแจ็คคิงควีนสามารถบังคับเอาแก้ววาโนะออกได้ให้กลายเป็นแก้วของ ที เอ็น ดี ซึ่งดีไหม อืมมันก็มีบางเงื่อนไขที่ดูดีแต่ก็มีบางเงื่อนไขที่ดูแย่เหมือนกันนะครับในการบังคับเปลี่ยนแก้วอย่างเงี้ยนะ เอ่อแล้วก็ถ้าหากกัปตันครับเป็นสายของหน้ากากหรือกล้าม ก็จะมีการเพิ่ม turn ของ buff โจมตีพวกสถานะเพิ่มขึ้นให้หนึ่ง turn นะครับก็ผมเชื่อว่าน่าจะไป combo กับอ่าบิ๊กมัม limited นะ แล้วก็ถ้าหากในทีมมีเป็นไคโดตำแหน่งของลูกเรือหรือกัปตันหรือ support ก็ตาม ถ้าหากมีไคโดอยู่จะ buff โจมตีเอ่อโจมตีให้กับหน้ากากและก็กล้าม สองจุดห้า เท่าหนึ่ง turn และ turn ต่อไปก็จะเพิ่มความแรงให้ buff เอฟเฟกต์แก้ว อ่า ศูนย์จุดสองห้า เท่านะครับ ถ้าหากไม่มีไคโดก็จะ buff โจมตีให้แค่ สองจุดสองห้า เท่าหนึ่ง turn นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ดีไหมเหรอมันก็ดูมีประโยชน์ดีนะแถม buff ค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแก้วมีการล้าง buff ได้ด้วยเนาะก็เป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างจะดูดีอยู่เหมือนกันนะ ส่วน skill super card ก็คือจะต้องมี buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้ว อ่า skill super card ก็คือจะเปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นสีเขียว แล้วก็ buff เกราะสีรุ้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn สายของหน้ากากกลายเป็นซูเปอร์หน้ากากนะครับ skill ของ super team ก็คือจะต้องมีเป็นไคโดหรือบิ๊กมัมสักหนึ่งตัวในทีมนะ อ่า skill ก็คือจะ buff โจมตีทีมให้ทั้งหมด หนึ่งจุดห้า เท่า หนึ่ง turn นะครับ ก็โอเคนะ ก็ปฏิพรตัวฟรีเนาะได้มาก็ถือว่าผมเชื่อว่าได้ใช้งานแน่นอนแหละ skill มันก็ดูดีอยู่นะ ส่วนเดือนนี้ครับทุกคนที่คูณแต้มนะครับ เอ้ยบอกก่อนว่า เดือนนี้อ่าจะหาคุณเก็บแต้มให้ครบ สอง ล้านแต้ม ตอนแรกข่าวมา สาม ล้าน แต่พออ่านในเกมมันคือ สอง ล้านนะครับ เก็บแต้มครบ สอง ล้านแต้ม คุณได้กะโหลกของนิกะเพิ่มอีก หนึ่ง อันนะ เพิ่มอีก หนึ่ง อันนะครับถ้าคุณอ่าพลาดอีเวนต์ไปก็อีเวนต์นี้มีแจกอีกหนึ่งอันเนาะกะโหลกของนิกะนะครับ ส่วนนิกะหกดาวบวกก็น่าจะเป็นช่วงของสิ้นเดือนเนาะ ตัวคูณแต้มสูงสุดก็ได้แก่โซโล คูณแต้มสองเท่า ซันจิคูณแต้ม หนึ่งจุดแปด เท่า ไลโซคูณแต้มไป หนึ่งจุดหก เท่า อาคิดโล limited บิ๊กมัม limited คูณแต้มไป หนึ่งจุดห้า เท่า อ่าแล้วก็นูยามาโตะนะครับ ตัวฟรีของ Treasure Map เดือนก่อน คูณแต้มไป หนึ่งจุดสี่ เท่า คูณแต้มไป หนึ่งจุดสามห้า เท่าก็ได้แก่พี่หมีเปปโป้ คิลเลอร์ กาชา เลจู หก ดาว เจ้าหญิงกลุ่ม หก ดาวอาไวโอเลตห้า ดาวของกาชา กัปปะ หก ดาว นิกะ หก ดาว โมโมะ หก ดาว โคมุราสกิ แล้วก็อาเดจิโร่ หก ดาว อิโช หก เอ้ย ห้า ดาว ไอ้เจ้าอาโค โคมุรา แล้วก็เดจิโร่ ห้า ดาว อิโช หก ดาว เมาโก้ ห้า ดาว กาชา คิคุก็ ห้า ดาวของกาชา เอ่อ อุซบก็ ห้า ดาวของกาชา โม โอทามะ โอทามะตัวฟรี แล้วก็จัสซันจิ หก ดาวบวกนะครับ คือทั้งหมดเนี่ย มันมีตัวฟรีจริงๆอะนะ แค่ตัวเดียวคือโอทามะ โหดร้ายจังวะ คือเป็นตัวกาชาล้วนๆเลย แล้วก็เป็นหกดาวทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งนั้นเลยนะ หก ดาว ห้า ดาวของกาชา ตัวฟรีมีแค่โอทามะ ส่วนจัสซันจิจะนับว่าเป็นตัวฟรีก็ได้ เพราะมันแจกเดือนก่อน ถ้าหากคุณเล่นตอนนี้คือคุณไม่ได้แล้ว แต่เดือนก่อนมันแจกแล้วตัวฟรีเนาะ จัสซันจิ หก ดาวบวกเนี่ย แล้วก็คูณแต้ม หนึ่งจุดสองห้า เท่า พวกนี้คือเป็นตัวฟรีทั้งหมดนะครับ เป็นบอสตัวฟรี เป็นอ่าพวกของฟรีของ Treasure Map เนาะ พวกนี้คือตัวฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็หกดาวของ Treasure Map ก็คูณแต้มไป หนึ่งจุดสองห้า เท่านะ หนึ่งจุดสอง เท่า หกดาวก็จะมีเป็น อาโคล่าแล้วก็โรบินซังคู่มาเรียอุติคู่เอสลูฟี่หกดาวบวกต้องหกดาวบวกนะ อืมแล้วก็มีแค่นี้เหรอ โอ้โหหกดาวมันน้อยแฮะ มันไปยัดตรงนี้หมดเลยอ่ะหกดาวใหม่ๆโอ้โหชิบหายแล้ว เขาพูดเลยครับว่าชิบหายแล้วเพราะผมไม่มีเลยสักตัวโอ้โหเดือนนี้ตูจะเล่นยังไงวะเนี่ย เออเว้ย อ่ะอย่างมากอะนะผมมีแค่ เอส ลูฟี่หกดาวบวกกับจัสซันจิหกดาวบวกแค่นั้นแหละแค่สองตัว ผมมีหกดาวแค่สองตัวนะครับนอกนั้นคือผมไม่มีสักตัวเลยโอ้โหตูจะเล่นยังไงวะเนี่ยเดือนนี้ ชิปจริงๆครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ดวงดีแล้วมีตัวละครนิกะอาคิวเลอร์บิ๊กมัมคุณไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาก็ได้นะเพราะแค่นี้คุณก็ผ่านได้สบายแล้วล่ะ อะไรวะเนี่ยแล้วตูจะเล่นยังไงวะเนี่ย ชิปแล้ว <laughs> เดือนนี้อีเวนต์นะครับก็จะมาในวันที่สิบสามบ่ายสี่จบวันที่สิบเจ็ด อาสามทุ่มนะครับข่าวสารก็มีประมาณนี้เนาะ ไปนั่งทำใจแป๊บหนึ่งตูจะเล่นยังไงวะเนี่ยหกดาวไม่มีห้าดาวไม่มีกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีนะสวัสดีครับ